สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียน เทคนิคการรีดผ้ากาวที่ให้ติดเรียบง่ายแล้วก็มีเทคนิคนิดนึงนะคะ คือเราจะใช้กระดาษแผ่นหนึ่งนะคะรองลงไป บนผ้าโต๊ะเตารีดเรานะคะ แล้วก็เราก็จะเอาผ้ากาวที่จะรีดเนี่ยนะคะ ที่จะอัดเนี่ยเราก็มาวางลงนะคะ แล้วก็ จะกี่ชิ้นก็วางลงไปได้นะคะ ลงบนกระดาษแผ่นนี้นะคะ แล้วก็จัดผ้ากาวให้เข้าที่ แล้วเราก็จะนำกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ แล้วก็มาวางทับลงไป คือกระดาษแผ่นนี้น่ะมันจะทำให้ ความร้อนน่ะ แผ่กระจายลงไป ทำให้ผ้ากาวเราติดแน่นนะคะ แล้วก็เราก็ใช้ไฟ ความร้อน พอปานกลางที่จะทำให้กาวละลายได้นะคะ แล้วเราก็วางทับลงไปเลยค่ะ ก็ใช้ประมาณสัก เกือบ1 นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้ความร้อนในเตารีดกระจายลงไป ให้กาวละลายค่ะ พอนั้นเราก็ขยับนะคะ แล้วก็ขยับกะว่ากาวละลาย แล้วก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ ให้ความร้อนมันแผ่ลงไป ทำให้ถึงกาวเราได้นะคะ ก็ใช้กะสักประมาณ หนึ่งอ่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะ ว่ากาวที่เรารีดนี่ จะเป็นยังไง อันนี้เราแกะคือกระดาษแผ่นนี้น่ะ คือมันจะช่วยอีกอย่างนึงนะคะ เวลากาวที่ออกจากผ้าตัวนี้น่ะ มันก็จะได้ติดตรงนี้แล้วมันจะได้ไม่ต้องไปติดหน้าเตาของเรานะคะ ไม่งั้นหน้าเตามันก็จะติดกาวตรงนี้แล้วก็มันจะทำให้เหนียวเวลารีดต่อไปมันก็จะไหม้แล้วก็ติดผ้าได้ อันนี้เราก็ลอกออกเลยนะคะ แล้วก็ ลองแกะดูค่ะ เนี่ยแล้วกระดาษแผ่นนี้นะมีประโยชน์อย่างหนึ่งคือ เวลาเศษผ้ากาวที่มัน ที่เราตัด ที่มันแลบออกมาเนี่ยนะคะ มันก็จะได้ติดตรงนี้แล้วจะได้ไม่ต้องติดผ้ารองรีดของเราข้างล่างนะคะ นี่ก็จะแกะออกง่ายเรียบสวยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เรียบร้อยนะคะ สวยดีติดแน่นค่ะ ส่วนกระดาษตัวนี้ก็ ไว้เป็นรองไม่ให้กาวมันไปติดตรงผ้าของเรานะคะ ก็มีเกล็ด เล็กๆน้อยๆมาฝากกันค่ะ สมมุติถ้าใครที่มีแผ่นเตารีดรองหน้าเตาอย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะ แต่ถ้าสำหรับ ใครที่ไม่มีเงินซื้อก็เราก็ใช้กระดาษตัวนี้2แผ่นนี้ใช้ได้ค่ะ คือเราก็รองทับแล้วก็รีดเลย ก็จะเรียบเนียนสวยได้ตามต้องการ ขอบคุณค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ